เกือบหกโมงเช้าแล้วนะคะต่อมีมันเทศค่ะนี่ มันเทศค่ะแต่ว่ายังไม่ทันได้ล้างดินนะคะ ต่อจะเอามาหมกค่ะก่อนรีดนมค่ะเอามาหมกไว้ก่อนเดี๋ยวรีดนมเสร็จจะได้กินค่ะ มันเทศ หมกไฟค่ะ หมกขี้เถ้านะคะ อืม รีดนมเสร็จจะได้มากินมันเทศเผากันค่ะ กินแล้วกินแล้ว จ้าเมื่อเช้านี่เนาะที่ต่อก็รีดนมเนาะต่อเอามันมาหมกเอาไว้เนาะค่ะนี่เดี๋ยวต่อจะพาเพื่อนๆมากินมันหมกนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่ามันหมกของต่อจะสุกแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวเอาไปกินกันนะคะมาเบิ่งกันค่ะ โอ้ย โอ้ย หุยนิ่มแล้วโอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ย หอมค่ะ เอาออก อีก อีกอัน อีกอัน ฮ้อนค่ะ ออกจากไฟ อุ้ยฮ้อนฮ้อน โอ้ย ให้นะคะต่อให้อาหารงัวเสร็จแล้วค่ะรีดนมเสร็จแล้วแล้วก็ให้อาหารงัวนะคะกวาดล้างแล้วค่ะ ให้กินต้นข้าวโพดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวพักก่อนค่ะมากินมันหมกค่ะ โอ้ย ควันอ่ะโอ้ย อืม โอ้ย อืม โอ้ฮ้อนค่ะ โอ้ย มันแครอทค่ะ มันเทศ โอ้ย อุ้ยควันออกเลยค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ มันเทศค่ะมันแครอทนะคะต่อเอามาหมกไว้ตอนก่อนต่อจะรีดนมนะคะแล้วตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่าแล้วนะคะนี่ต่อ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เลยมาเอาออกมาชิมเดี๋ยวมากินกันค่ะ อืม หวานค่ะ อืม อืม หอมค่ะ อืม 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 มันแท้นี่ จะไม่ค่อยมีเสียนนะคะ จะหวานแล้วก็นิ่มน้ำค่ะ อืม อืม อันนี้ต่อไปเอามาจากสวนของ พ่อนะคะ เพิ่นถอนมันแล้วนะคะของ พ่อพ่อ แถวบ้านเนี่ย <laughs> ไปเก็บมาค่ะ นี่ เราเอามาหมกค่ะ คือได้บรรยากาศค่ะตอนนี้อากาศกำลังเย็นนะคะ เย็นๆแต่ตอนกลางวันนี่สิร้อนแน่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะบรรยากาศหน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะหมกมันค่ะหมก เผือกข้าวโพดตอนเช้าๆค่ะ อืม ต่อเอาหน่วยบ่ค่อยง่ายหลายเนาะค่ะ หมกแล้วนะคะ คือแบบว่ามีความกินแล้วมีความมันค่ะ ต่อเนื่องค่ะ แฮมแฮมค่ะ ใหม่ๆ โอ้ ฝูงบินต่ำ อยู่คอกงัวนะคะ เป็นคุณยายเตย คุณยายเตยกะสิแกะแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้ลูกนะ เบิ่งเนื้อค่ะบ่มีเสียนเลยค่ะ โอ้โห ควัน ฟิว โอ้โห หอม ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ต่อก็หมกมันให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วค่ะ กินตอนเช้าๆนะคะ ติดตามกันนั้นด้วยค่ะ ในคอกนอกกรอบ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะจ๊ะ